คลิปนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงเรื่อง Panda Eye นั่นเองนะคะ ก็สาวๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดูโทรมดูแบบเหนื่อยล้าอิดโรยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยเป็นจากใต้ตาเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า Panda Eye เนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง แล้วก็วิธีแก้ไขและรักษามีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะสาเหตุหลักๆของ Panda Eye เนี่ยเกิดจากเม็ดสีค่ะ ซึ่งเม็ดสีเนี่ยก็เป็นได้ทั้งเม็ดสีแดงแล้วก็เม็ดสีดำนะคะ ถ้าเป็นเม็ดสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะคะ ก็จะทำให้ใต้ตาดูแบบม่วงๆคล้ำๆจริงๆมันจะไม่ได้แบบแดงเห็นชัดอย่างนั้นนะคะ มันจะออกแบบเป็นสีม่วงๆนิดนึงนะคะ ส่วนถ้าเป็นเม็ดสีดำอันนี้เป็นสาเหตุหลักของคนส่วนใหญ่เลยนะคะ อันดับแรกของเม็ดสีดำที่ปัญหาใต้ตาคล้ำจากเม็ดสีดำอันนี้ก็จะดูแบบคล้ำคล้ำๆดำๆนะคะ สาเหตุแรกเกิดจากกรรมพันธุ์นะคะ ก็คือคนที่ส่วนใหญ่จะมีเชื้อชาติแบบที่ผิวเข้มๆหน่อยอย่างเช่นอินเดียหรือว่าคนไทยที่มีผิว skin ที่ type 3 type 4ที่สีค่อนข้างเข้มนะคะ บางคนก็จะเป็นกรรมพันธุ์ที่ใต้ตาเนี่ยเขาจะดูแบบคล้ำๆดำๆอันนี้ก็เป็นกรรมพันธุ์ อันดับที่ 2 ก็คือเกิดจากการที่นอนน้อยพักผ่อนน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุของการนอนน้อยเนี่ยก็เป็นได้ตั้งแต่การทานคาเฟอีนมากเกินไปนะคะ ชากาแฟอาจจะทานแบบ overdose หรือว่าทานตอนบ่ายหรือว่าตอนก่อนนอนนะคะ 2 ก็คือ hygiene ในการนอนนะคะ หรือว่า sleeping hygiene ก็คือก่อนนอนเนี่ยบางคนอาจจะมีการเล่นมือถือชาร์จมือถือไว้หัวเตียง หรือว่า เปิดไฟตอนนอนนะคะ หรือว่าสรีระของเตียงกับหมอนเนี่ยไม่รับกับสรีระของร่างกายนะคะนี่ก็ทำให้นอนไม่สบายแล้วก็ทำให้หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สาเหตุต่อมานะคะก็คือการขาดการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ถ้าเราขาดการออกกำลังกายนะคะ พวกฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเนี่ยมันก็จะทำให้หลั่งได้ไม่ดีนะคะ อย่างเช่นฮอร์โมนตัวหลักที่ช่วยในการนอนหลับเลยก็คือเมลาโทนินนะคะ อันนี้พอหลั่งไม่ดีปุ๊บแล้วก็นอนหลับได้ไม่ลึกไม่ deep sleep พอนะคะ มันก็ทำให้ตื่นมาแล้วไม่ fresh นะคะ อันนี้ก็สามารถทานเสริมได้นะคะ อันดับต่อมาของการมีใต้ตาคล้ำจากการเป็นเม็ดสีดำนะคะ ก็คือการที่โดนแดดนั่นเองค่ะ พอโดนแดดปุ๊บ คนที่ยิ่งผิวไวต่อแดดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เม็ดสีทั่วหน้าแล้วก็รวมถึงใต้ตาด้วยเนี่ยมันคล้ำขึ้นได้นะคะ อันดับต่อมาก็คือมีโรคประจำตัวบางอย่างนะคะ อย่างเช่นไทรอยด์หรือว่าโรคไตนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ก็จะมีเม็ดสีใต้ตาที่คล้ำขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับในโรคพวกนี้จะมีความบวมได้ในบริเวณรอบตาหรือ puffy eyelid พวกนี้นะคะ ก็จะยิ่งทำให้บริเวณที่คล้ำอยู่แล้วเนี่ยมันดูลึกแล้วก็ดูเข้มขึ้นไปอีกนะคะสำหรับวิธีรักษานะคะ ใต้ตาคล้ำจากเม็ดสีดำหรือว่าเม็ดสีแดงนะคะ ก็อันดับแรกเลยแน่นอน ก็เป็นเรื่องของเลเซอร์นะคะ เลเซอร์ก็จะทำได้ทั้งเลเซอร์เม็ดสีดำแล้วก็เม็ดสีแดงแต่อันดับต่อมาก็คือวิธีการรักษาด้วยการทำทรีทเมนต์ค่ะ แน่นอนการทาครีมมันช่วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะผลักวิตามินลงไปได้ไม่ลึกเท่าการทำทรีทเมนต์เพราะฉะนั้นก็ทำทรีทเมนต์ร่วมกับเลเซอร์ร่วมกับทาครีมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ ทำให้การรักษาได้ผลดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้การที่ใต้ตาคล้ำเสียจากแดด อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราเสริมครีมกันแดดที่ได้ผลแล้วก็อ่อนโยนกับบริเวณใต้ตาเข้าไปด้วยก็จะทำให้รอยดำเนี่ยมันมาใหม่ช้าลงนะคะสำหรับครีมที่แนะนำก็จะเป็นครีมที่เป็น whitening หรือว่าจะเป็นกลุ่มของ retinol นะคะที่จะช่วยลดเม็ดสี แต่ว่าก็อย่าลืมว่าบริเวณรอบตาเป็นบริเวณผิวที่บอบบางแล้วก็อ่อนโยน เพราะฉะนั้นครีมที่เลือกใช้เนี่ยบริเวณรอบตา whitening เนี่ยก็ควรจะต้องเป็น whitening ที่ค่อนข้างจะ soft หน่อยหรือว่าอ่อนโยนหน่อยนะคะ สาเหตุหลักๆ อันที่ 2 เลยจากการที่มีใต้ตาแพนด้าเนี่ยนะคะก็คือการที่เรามีใต้ตาลึกค่ะหรือว่ากระบอกตาลึกหรือเบ้าตาลึกนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆ เกิดจาก 2 สาเหตุค่ะ สาเหตุแรกก็คือการที่เรามีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้กระดูกบริเวณทั้งหน้าเนี่ยนะคะ หรือว่าทั้งตัวเนี่ยมันกร่อน แล้วก็เกิดการกระดูกยุบขึ้น รวมทั้งกระดูกบริเวณเบ้าตาเนี่ยมันก็จะมีการกร่อน แล้วก็มีการกว้างขึ้น แล้วก็ ลึกขึ้นในแนวด้านนี้นะคะ medial superior กับ lateral ด้านล่างเนี่ยนะคะ ซึ่งหมอเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะที่สองคือกรรมพันธุ์ค่ะ จะเห็นว่าบางคนนะคะจะมีเบ้าตาที่ลึกตั้งแต่เด็กเนี่ยพออายุมากขึ้นปุ๊บมันก็จะลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขสำหรับการที่เบ้าตาลึกนะคะ หลักๆ role หลักๆ เลยอันดับแรกก็คือการเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์หรือว่า hyaluronic acid นั่นเองค่ะ แน่นอนในเมื่อมันมีการขาด มีการแบบเหมือนขาด volume ไปเราก็เติม volume เข้าไป อันนี้มันก็เป็นการแก้ไขที่ตรงไปตรงมานะคะนี่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างอายุน้อยหน่อย หรือว่าเป็นจากกรรมพันธุ์หรือว่าผิวไม่ได้หย่อนคล้อยมาก อันนี้สามารถเติมเต็มได้ด้วยฟิลเลอร์ได้อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าคนที่มีอายุมากหน่อย แล้วก็ผิวค่อนข้างมีความหย่อนคล้อย อันนี้หมอจะแนะนำให้กระตุ้นคอลลาเจนก่อน ให้ผิวมันมีความตึงกระชับ แล้วก็คอลลาเจนเพิ่มขึ้นนิดนึงก่อน แล้วถ้าเกิดว่ามาเติมฟิลเลอร์ตามมาเนี่ย อันนี้ก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มันดีกว่า แล้วก็อยู่นานกว่านะคะ และแน่นอนค่ะ เรามีโค้ดพิเศษนะคะสำหรับแฟนๆนะคะ ที่มาเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์หรือว่ามาเลเซอร์นะคะสำหรับ Panda Eye นะคะ ก็จะมีแถม Treatment Panda Eye พิเศษนะคะ 1 ครั้งมูลค่า 2,500 บาทให้เลยนะคะส่งโค้ดนะคะ Astra Panda TX นะคะเข้ามาใน Line แอดนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะว่าในคลิปต่อไปเนี่ยแฟนๆ อยากจะทราบเรื่องไหนหรือว่าอยากให้หมอพูดเกี่ยวกับเรื่องไหนนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ
Astramed Clinic สวย อ่อนเยาว์ อย่างปลอดภัย